แกปิดร้านทำไมอ่ะฉันไม่มีเงินซื้อของเขา้เขาร้านอ่ะเอา้าแกไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอก็ใช่น่ะสิแกดูสิแค่และแวกเนี้ยมีร้านกาแฟต้องหกเจ็ดร้านฉันจะไปสู้ยังไงไหวล่ะเออมันก็จริงนะแกแกพอมีฉันยืมสักแสนไหมพอไหมพอฉันมีพอให้แกยืมไหมโอ้ยแกก็ผู้นอกระบบสิโอ้ย แกไม่เห็นหรอกกู้นอกระบบอ่ะดอกเบีย้ยทารุนอยู่ก็อะไรเลยฉันไม่เอาด้วยหรอกโอ๊ยแล้วฉันจะไปช่วยอะไรยังไงแกเนี่ยฉันก็ช่วยแกไม่ได้หรอกเฮ้ย <c oughs> ไม่มีไม่เป็นไรคะ่ะ <c oughs> จะไหาได้ที่ไหนแล้วทนี <c oughs> ลองเซิร์ชดูดีกว่ากู้เงินอนุมัติไวเฮ้ย ขึ้นมาเพียบเลยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจลองแอดไลน์ไปคุยดีกว่าสวัสดีครับตอบไวด้วยสนใจจะกู้เงินค่ะงั้นกดดาวน์โหลดแอป,ปทางลิงก์ได้เลยนะครับแล้วลงทะเบียนสมัครรับเงินกู้ได้เลยนะครับสมัครแล้วก็ต้องโอนมัดจำ10%ของยอดกู้กู้หนึ่งแสนมัดจำหนึ่งหมื่น โอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยนะครับมาจำหนึ่งหมื่นอนและโอนไปแล้วค่ะตอนนี้คุณได้รับอนุมัติเงินกู้จำนวนเงิน1 0 0 0 0แสนบาทแล้วครับสามารถโอนเข้าบัญชีได้เลยครับหนึ่งแสนมียอดเงินขึ้นมาโชว์แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะลองก,กดสิ กดไม่ได้วะเนี่ยพี่คะทำไมแอปมันกดอะไรไม่ได้เลยแสดงว่าคุณทําผิดวิธีระบบก็เลยล็อกเราต้องทํำยังไงคะคุณต้องเสียค่าทมเนียมปลดล็อกหนึ่งมืนบาทครับเสียเงินอีกหมื่นนีโอนไปแล้วส่งสลิปไปแล้วด้วย ลองดูครับไม่ได้อีกแล้วค่ะมันค้างเหมือนเดิมอีกแล้วในสลิปของคุณส่งมาบันทึกไว้แล้วหรือเปล่าครับมันเป็นค่าอะไรอะครับเปล่าค่ะก็แค่โอนเงินไประบบสแกนถึงไม่เจอในระบบไงครับคุณต้องโอนค่าปลดล็อกใหม่อีก1นึ่งหมื่นบาทเฮ้ยต <laughs> <laughs> ้องโอนอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อะไรวะไม่มีเงินแล้วค่ะลองหายืมใครก่อนก็ได้ครับเงินออกมาแล้วค่อยใช้เขาก็ได้คุณมีเวลา24ชั่วโมงนะครับถ้าไม่งั้นคุณต้องเริ่มสมัครใหม่สวัสดีจ้ะยายจอยเออว่าแต่แกมีให้ฉันยืมสักหมื่นนะแล้วแกจะไปทำอะไรตั้งหมื่นนึง ก็ฉันเนี่ยไปกู้เงินออนไลน์ไว้แสนนึงแต่ว่ามันเนี่ยให้ฉันโอนมาจำเป็นหนึ่งหมื่นเพื่อที่จะปลดล็อกค่าบัญชีและมันก็จะโอนให้ฉันแสนนึงแกแกอยากเพิ่งโอนนะเพื่อความชัวเดี๋ยวฉันถามเพื่อนฉันก่อนตัวเองค่ะค่ะสวัสดีค่ะพอดีว่าเพื่อนเขาอะไปกู้เงินออนไลน์นอกระบบเอาไว้แต่ว่าเขาให้โอนเงินไปก่อนถูกไหมเป็นค่ปลดล็อกบัญชีใช่ค่ะแล้วถึงจะนำเงินมาใช้ได้ แล้วคุณตำรวจรู้ได้ไงคะก็แบบนี้เขามาแจ้งความทุกวันแหละครับมิจฉาชีพครับพวกนี้หลอกจะให้เงินกู้ออนไลน์เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาหลอกๆแล้วเขาก็อนุมัติเงินกู้เนี่ยตามที่เราร้องขอเลยแต่ก่อนที่จะนําเงินไปใช้ได้เนี่ยเขาต้องให้เราโอนไปเป็นค่าปลดล็อกค่าทมเนียมต่างๆมากมายสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครได้เงินไปใช้นะครับแถมเสียตังค์ที่โอนไม่ให้เขามีตั้งค่หาแล้วฉันจะทํายังไงล้วทีเนี้ ก่อนที่จะใช้บริการเงินกู้พวกนี้นะครับตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับอนุญ,ญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ครับผมมีตัวตนจริงๆหรือไม่และอีกอย่างนึงครับการที่เราเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอย่างเช่นหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยไปให้เขาเนี่ยอันตรายมากครับตรงนี้ควรเช็คให้ดีๆก่อนที่จะเชื่อนะครับไม่เป็นไรเนาะแตาไม่ได้คุณตำรวจเนสียเยอะกว่านี้แน่เลย